เฮ้ยยังเด่นเด่น
นี่มาร้องบ่ได้ฟังจักเที่ยสิ
เออ
เสียงกูกับเสียงข้างนอกกับเสียงในโทรศัพท์มันคือกัน
ยังได้
เอ๊ะ เสียงข้างนอกมันรอ เสียงข้างในมันบ่รอ
เอาลองมึงดู
เอาเมีย
ผู้ชายเขาเอาลงยูทูบไปอะ เสียภาพพจน์โรงเรียนหนองแวงเบิด เอาลง
เที่ยวกันไปก็ได้ไปไปที่แล้วสบาย ไปกินตับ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 
ตึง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  โอ้ย ว่าหน่อยละเจ้าเอ๋ย สาวมึงเอ๋ย ผู้ว่าไปบอกเขาอย่าเปลี่ยนใจกลับมาใหม่ ใจสาวหวังไว้ในใจผู้บ่าวเข้ามาผู้สาวสาว อัพเอ ตั้งกาสิไล
อย่าติงว่าตั้งติงรถอะ
ดูสิ จังใดแน่ อ้ายบ่ดีขึ้นเลย
ตามกู
เจ้าบ่ได้สักที แต่ละวันต้องมีแต่คอยใจ ออกไปใส่ผู้ใดก็ตาม คนเคยมานำดีๆ ไปใส่ การเพื่อนฟังเพลงปลอบใจ ก็ได้ยิน